ฝนตกอะ นู่นดูขึ้นทุเรียนลุงเจ้าของมังคุดนะเราจำเขาได้เลยนะเขาก็มีทุเรียนขายกันด้วย มัน อันนี้สุกยังครับทุเรียน มีไม้มีอะไรไหม
ไม่มันตกแล้ว
นี่ ตากล้องมาเธอต้องมาดูนี่ก่อน นี่เนื้อนี่ขายเท่าไหร่ นี่เงาะขายเท่าไหร่26 26สนใจไหมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสู้ๆเลย นี่แหละพ่อค้าแม่ค้าฝนตกก็ไม่ท้อนะไป รถติดมา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่22นะครับการจราจรติดนิดนึงวันนี้อยู่ที่วัดศรีเมืองเลยดูรถเข้ามา เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย มา โอ้รถติดวันนี้ฝนตกด้วยนะครับสงสารพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะวันนี้ กว่าจะได้ขายกันหู เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันเนาะ ในแต่ละปีนะครับว่าวันเนี้ย ผมบอกเลยว่า อาทิตย์นี้น่าจะเป็น อาทิตย์ที่ร่อยหรอแล้วทุเรียนบางตาลงนะครับ ทุเรียนบางตาลงแล้ว
ครับวันนี้จัดโปรโมชั่นก้านยาว100 เดียวนะครับ
สวัสดีพี่ณัฐวุฒิ
ครับวันนี้จัดโปรโมชั่นก้านยาว100 เดียว
เข้ามาแวะก่อนเลยแวะร้านพี่ณัฐวุฒิหน่อย
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ฝนตกวัน
โปรโมชั่นอะไรวันนี้
นี้โปรโมชั่นก้านยาว100 เดียวนะครับ
100 เดียวนี่เข่งหนึ่งใช่ไหม
ได้ครับ
เข่งละ100
เข่งละ100ครับ
<laughs>
ขายลูกกิโลละ100ครับก้านยาวแห้งนะครับ
ครับ
แกะให้เขาดูทิ้ง
หมอนทองนะเฮียหมอนทอง
เอา หมอนทองมีครับ
วันนี้เท่าไหร่
วันนี้ขาย90 บาทครับ
90เนาะ
ครับผมขายปลีกอยู่90ครับดูเนื้อได้นะครับ เดี๋ยวแกะเนื้อให้ดูนะครับนี่ขนาดแตกนะครับ
ดูเดี๋ยวดูเนื้อหน่อยมา นักท่องเที่ยวนะครับเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับวันนี้ สนุกสนานเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
เนี่ยเนื้อเป็นครีมเลยอ้าวไม่มีเนื้อ
โอ้โห นี่แกะ นะครับนี่นักท่องเที่ยวเริ่มเดินเข้ามาเดี๋ยวพี่ณัฐวุฒิแกะเนื้อไปก่อนให้ดูบรรยากาศนี่นะครับ บรรยากาศที่วัดศรีเมืองเช้าวันอาทิตย์นะครับไม่เช้าแล้วล่ะนี่เที่ยงแล้ว
นี่นะครับ
<laughs> โอ้โหพี่ณัฐวุฒิ
ดูเนื้อได้เลยครับ ฮะ
แห้งดีจังเลย
แห้งนะครับ
มันต้องอย่างนี้ทุเรียนเนี่ย
อันนี้จะแห้งหมดเลยนะครับไม่มีแฉะเลยครับก้านยาวก็ไม่แฉะครับชะนีก็ไม่แฉะครับ
มันต้องอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ให้ดูเห็นเลย โอ้โหเนื้อสวยโลละ90นะวันนี้
ครับผมชะนีกิโลละ60 บาทครับ
นักท่องเที่ยวนะครับเชิญชวนเลยเนื้อนี้นะครับหมอนทองนะครับ เรียนเชิญนะครับร้านพี่ณัฐวุฒิเลย
ครับมาได้เลยครับเนื้อดีครับรับรองคุณภาพครับ
เนื้อดีนะพี่ นะเนื้อดีมากเลย แต่พี่ณัฐวุฒิก็ขายของนะครับ นี่นักโอ้โหรถแออัดมากเลยสวัสดีจ้ารถแออัดมากเลยนะครับ เนี่ยดู
มาแล้วครับ 380ขอบคุณนะครับชิมได้นะครับ
นี่มาพี่ณัฐวุฒิขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับผมใครจะชิมได้นะครับ
โอเคขอบคุณนะครับนี่ เดี๋ยวถ่ายกับพี่หน่อย พี่มาจากกรุงเทพสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ มาถ่ายด้วยกัน มาจากกรุงเทพเนาะ
ครับ
มาซื้อทุเรียนที่นี่เลย
มาซื้อทุเรียนเรียบร้อย
ได้ไปกี่โลแล้วครับเมื่อกี้
วันนี้ได้ไป
หมอน่ะกินได้เลยนะครับโปรโมชั่นให้90 บาทครับ
30 โลแล้วครับ
30 โลแล้วนะ
ครับผม
พอไหมครับวันนี้
อ๋อเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆขอให้พี่ได้ทุเรียนที่อร่อยนะครับยินดีที่ได้เจอกับพี่นะครับ
ครับเช่นกันครับ
ขอบคุณพี่นะครับเฮงๆรวยๆนะพี่เขาน่ารักมากนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดินในตลาดกันหน่อยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ณัฐวุฒินะพี่ณัฐวุฒิเดี๋ยวแวะมา
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ได้นะครับนี่
ไป เดินทางกันหน่อยไม่ว่าจะเป็นเงาะโรงเรียนสละสุมาลีนะครับ เยอะแยะมากมายวันนี้ผลไม้แม้ฝนตกนะถึงแม้ฝนตกชาวสวนชาว พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่หยุดนี่เรามองเห็นเราถ้าเราดูรู้เราก็จะรู้ว่าทุเรียนแก่นะครับพยายามเราก็ศึกษากันไปเรื่อยๆเนาะศึกษากันไปเรื่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไปก็ได้นี่ดูนี่โอ้สามัคคีมากเลย <laughs> สามัคคีนี่ สุมาลีปะ ตากล้องตามไม่ทันนะวันนี้นะ วันอาทิตย์ที่ 22 นะครับตามไม่ทันนะตากล้องนะ โอ้ยดูเนื้อพี่เขาหน่อยพี่ขายเท่าไหร่ครับวันนี้
ขาย80ครับ
80ราคาตกอยู่ที่ประมาณนี้นะวันนี้ หลายเจ้าหลายขายราคานี้นะครับหรืออาจจะถูกเดี๋ยวผมพาเดินดูขอบคุณนะครับขอให้ขายหมดหมดยังครับเนี่ย
หมดแล้วครับ
หมดแล้วโอ้ ไม่ต้องอวยพรเลยแล้วกันนะวันนี้ ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับนี่น้ำตาตกเลยคนขายทุเรียนวันนี้นะฝนตกชุ่มฉ่ำกันเลยลานวัดวันนี้ไม่ร้อนเลยเนาะมา ตามมา สุกปิงร้านเนี้ยผมบอกว่าเคยถ่ายให้ดูแล้วใช่ไหมร้านเนี้ย เนื้อดีนะครับเดี๋ยวเดินดูก่อนค่อยๆไปสวัสดีครับสวัสดีจ้าขายดีเนาะช่วงนี้ ฝนมันตก ลำบากหน่อยเนาะช่วงนี้ถ้าฝนไม่ตกก็คงจะสนุกแหละแต่นักท่องเที่ยวก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่ขอบคุณนะครับขอให้ขายหมดนะ สวัสดีจ้าสวัสดีครับนี่แม่ค้าเจ้าหมดแล้วนะวันนี้โอ้ยดีใจด้วยครับสุดยอดไปเลย มา อันนี้ขายเท่าไหร่ชะนีสวยจังเลยมาตากล้องหลบมาระวังรถด้วยสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
ติดตามตลอด
โอ้ยขอบพระคุณมากนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ไปขอดวงเอาดิ้น
อันนี้ขายเท่าไหร่
ผมขาย50ครับ
50แก่ดีมากเลยนะ
แก่ดีมากเลยครับวัวเนื้อสุดยอด
เนี่ย สวยๆเลย
ครับนี่เนื้อครับ วัวแพ็คเลยครับ
ดูได้ทั้งเข่งนะโอ้โหดูเนื้อนี่เนี่ย
เหลืองหน่อยนะครับ อันนี้จะสุก
อันนี้อยากสุกเลยขอดูเนื้อหน่อย
กดนิ่มนะกดนิ่มนะ
แก่ดีมาก นี่ตากล้องซูมให้ดูนะตากล้องนะพยายามตากล้องต้องทันนะเนี่ย
อันนี้ก็เอาแล้วเข่งหนึ่ง
นะ โอ้เราก็เผลอคุยกับตากล้องอีกแล้วเดี๋ยว FC คอมเมนต์มา ทั้งสองเข่งเลยยังไม่ 50
อันนี้ก็เอาแล้วครับ
อันนี้เอาหมดแล้ว
เข่งเดียวครับ นี่เข่ง
สนใจไหม เดี๋ยวเดินก่อนแล้วกันนะครับขอให้ขายหมดนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะแวะมาดูขอบคุณนะครับลุงน่ารักมากเลยมานี่นักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างนี้แต่กล้องเธอดูเนี่ยซูมเข้าไปดูเนี่ยเขาซื้อกันอย่างนี้เลยนู่นอุ้มมาแบบนั้นเลยนะ นักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ผิดหวังเลยผมบอกให้นะครับ ซูมาลีที่เห็นอยู่นั่นนะวางฉ่ำๆเนี่ย26 บาทแต่กล้องซูมสินะครับ เห็นเลยเนี่ยขายอย่างนี้ชอบมากเลยนะมีป้ายสุดยอดมา นี่ดูเนื้อพยายามให้พี่น้องดูเนื้อนะคลิปที่แล้วถ้าใครดูนะสวัสดีจ้าสวัสดีครับขายดีไหมครับแม่
ก็พออยู่ได้เนาะ
พออยู่ได้
ก็ดีจ้ะอยู่ดีอยู่นะคะ ก็เราขายเนื้อดี
เนื้อดีนะลูกค้าก็ซื้อกันได้ซื้อกินกันได้เราก็ขายได้สบาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่ไอ้นี่เขาก็เอาหมดแล้ว
โอ้แม่ค้าเสียงนิ่มมากเลยแล้ววันนี้ขอบคุณนะครับ
จ้า
ครับ น่ารักดีแม่ค้า คุยกับลูกค้าน่ารัก ฝนมันตกนะ มา หูดูที่คุมเนี่ยคุมเนี่ย คุม ขายเท่าไหร่จ๊ะ ขายเท่าไหร่เนี่ย หมอนทอง75โอ้ขอบคุณครับไปขาย75นี้75มาตากล้องมา ขาย75เดินฝนมันตกอ่ะแม้ฝนตกผมก็ถ่ายนะถ่ายทุกคนได้ดูกันถึงบรรยากาศมาตามมาเลย ตามมาเลยกระท้อน มีคนอยากดูเงาะนะตามมาเดี๋ยวพาดูเงาะเลยมามีคนอยากดูเงาะ กระท้อนขายยังไงจ้าแม่สวัสดีครับแม่จ๋าขายกระท้อนยังไง
เบอร์ไหนดีจ๊ะ
มีเขาขายเป็นเบอร์เหรอ
จ้ะ
เอา <laughs> เขาขาย
อันนี้60อันนี้ 50ค่ะ
ทางนั้น
อันนี้3 โล 100นี่ แล้วนั้นโลละ20 บาท
อ๋อ เขาขายแบบนี้อ๋ออันนี้คือมีลูกค้าซื้อแล้ว
อันนี้เขาจ่ายตังค์แล้ว
สุดยอดไปเลยนี่ ลูกค้าต้องอุดหนุนร้านนี้นะเนี่ยเขารักษาแม้จ่ายเงินเขาก็ดูแลให้อย่างดีเลยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับนี่น่ารักมากเลยพ่อค้าร้านนี้กระท้อนเนาะราคานี้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้กระท้อนระยองอ่ะจ้ะ
ของระยองแท้ๆเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะบ้านแรง
บ้านแล้ง
บ้านแรงอำเภอเมือง
โอ้ อำเภอเมืองอ่ะขอบคุณจ้าแม่จ๋าขอบคุณนะครับไปขอบคุณครับไปตามมาตามมา อ่ะ ตามมาเลยตามมาเลย โอ้ย อันนี้ลากเราต้องหาตะขอแบบนี้เหมือนกันนะตะขอแบบเนี้ย เนี่ยตะขอแบบนี้เขาก็มีไปตามมา โอ้ เดินไปดูโอ้ลุงขยันมากเลยวันนี้ ฝนตกอะ มาตามมาเลยกล้องเดี๋ยวถามเงาะให้หน่อยมีคนอยากรู้ราคาเงาะ หลบฝนหลบฝนก่อนมานี่เงาะ เงาะนี่เขาซื้อหรือเขาขายไม่รู้ตากล้องมาตามมาเลย ตามมาไวๆเราเดินลัดทางมาทางนี้เลยมา อ่ะมาดูมังคุด มันจะมีกระท้อนด้วยนะ โอ้พี่เขาดูแล วันนี้ขาย17 บาท นี่ น่าสนใจตากล้องมา17 บาท อ่ะใครที่เข้ามาแล้วเดินดูเนาะเดินดูก่อนโอ้มา17 บาทสวยๆเลย แต่ต้องซื้อยกนะราคาส่ง มา ราคาวันนี้เห็นได้80 บาทนะ สวัสดีครับแม่ขายยังไงครับสละ
โล25ค่ะ
โล25โล25โอ้ยฝนมันแรงแล้วเดี๋ยวผมเดินก่อนนะแม่นะขอบคุณครับสละสุมาลีสวัสดีครับ ขายยังไงครับเนี่ย ทุเรียน
อันนี้ขาย
ก้านยาว
จ้า ขาย70ค่ะ
70นะ ก้านยาวอ่ะนักท่องเที่ยว มาลำบากแล้ววันนี้ฝนตก แต่ก็มีคน
ลูกมันไม่ใหญ่ไงลูกมันละเอียดลูกมันละเอียดเลยขายถูก
ลูกมันไม่ใหญ่นะ ขายถูกหน่อย นี่ดูเนื้อนี่ แห้งดีจังเลย นะ แห้งดีจังเลยเนื้อเนี่ยก้านยาวที่สวนเองไหมครับแม่ หรือรับมาอีกทีนึง
รับมา
รับมาอีกทีขอบคุณนะครับขอบคุณจ้ะ เราดูมังคุดหน่อยไหมข้ามมาตะกล้อง มาได้ไหมมาดูมังคุดนี่ มังคุดตามมาตะกล้องมา มังคุดขายเท่าไหร่ ตามมาเลย เดินลำบากหน่อยวันนี้ฝนมันตกไง
ได้แล้วได้แล้ว
ลองกองนี่ซื้อทำไมลูกเล็กจังเลย เนี่ยกำลังดีนะพอดีคำเลย เนี่ย
โล5 บาท
อ้ยะ โลละ5 บาท
ลองกองไร้เม็ด
ไร้เม็ด
ไร้เม็ด แกกินเลยชิมฟรีชิมฟรีเลย
โลละ5 บาท โอ้สุดยอดเลยแต่แม่ค้าคนนี้คุ้นๆนะ
ฉันขายอยู่เนี่ยแหละ
ขายอยู่นี่นะ
ลูกกับลุงอ่ะ
แต่คู่กับลุงอ๋อ
พี่ชาย
พี่ชายครับผม
น้องสาว
อ๋อใช่ขายตรงนี้ประจำ
ลุงวันนี้ทุเรียนเข้าทุเรียนหมด
อ๋อเหมาหมดเลยดี มังคุดขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้ราคาต้องทำน้ำยา
14 บาท
ดีด้วย
14 บาท
แล้วสุกแล้วจะเป็นยังไงก็
น่าสนใจนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินดูกัน นู่นดูขึ้นทุเรียนลุงเจ้าของมังคุดนะเราจำเขาได้เลยเขาก็มีทุเรียนขายกันด้วย มันเดินลำบากอ่ะแต่สรุปเลยแล้วกันไหมกี่นาทีแล้วเราจะเดินอีกหน่อยไหม อ่ะเดินอีกหน่อยแล้วกันเนาะ เผื่อมีใครอยากดูอะไร เงาะยังไม่ได้ถามให้เลยนะ สุมาลีเนี่ย25 26สละสุมาลี25 26แล้วก็ ทุเรียนนะมี80แล้วก็มี อะไรนะ 80 75นะหมอนทองเดี๋ยวผมจะพาเดินดูก่อนสักหน่อย เดี๋ยวกลับมาดูมังคุดกันดีกว่าเดี๋ยวเดินดูหน่อยเผื่อเจอของดี เปียกฝนไม่เป็นไรนะครับ มาเดินมา เดินทางมาเลยเนี่ยเขาขายของลำบากอะ่ะตอนนี้ฝนมันตกนะครับมีปัญหาพอสมควร ราคาทุเรียนปกติถ้าเป็นช่วงนี้นะนู่นน่ะทุเรียนอยู่108 109อ่ะราคาปลีกนะครับแต่ว่าปีนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงนะครับไป อันนี้สุกยังครับทุเรียน
อันนี้สุกค่ะ
ขายยังไงจ๊ะเนี่ย
ลง50ค่ะ
ฮะ
50ค่ะสุกกินได้เลย
ว่าไง
กินได้เลย
ฮะ ตากล้องว่าไงฮะสวัสดีครับ อ๋อขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ๋อไม่เอาละ ที่
โอเคโอเคโอเค
ออกรายการ
อันนี้หมอนทองทั้งนั้นไม่ใช่เนี่ย
อันนี้อยู่เขาที่ไม่ได้ออกรายการนะใช่ไหมไม่ใช่เขาใส่เขาดีกว่าไม่ต้องที่ไปใส่ออก ที่ใส่
อ่ะ
อ่ะ
มีไม้มีอะไรไหม
อุ้ย โอ้ยมันตกแล้ว ไม่ต้องเคาะเลย
เอาไงให้เวลาคิด1 นาที1 นาที1 นาที ฮะ ฮะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ได้จ้าจ้า
เดี๋ยวมา เดินก่อนฝนตกเลยขอบคุณนะครับขอบคุณจ้ามาตากล้องตามมาก่อนอยากดูอะไรอีกเงาะใช่ไหมมา เงาะตามมาเลยเดี๋ยวหาเงาะก่อน เงาะวันนี้หายากเหมือนกันนะเงาะหายากมาก เพราะว่าฝนตกใช่ไหม ฝนมันตกอ่ะแล้วก็ไม่ค่อยมีเข้ามาเท่าไหร่เขาไม่เก็บกันโหวันนี้เดินสดๆกันเลยนะครับเดินโชว์กันเลย ไม่สนใจอะฝนนะครับ เนี่ยเงาะ ร้านนี้เขาขายส่งไงนะครับอยากจะเจอแบบชาวสวนเข้ามา เงาะวันนี้อยู่เท่าไหร่เดี๋ยวผมหาให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวหาให้ว่าเงาะราคาเท่าไหร่ ตามมา ฝนมันตกพี่น้องเราขายของกันลำบากเหลือเกิน เนาะ ปีที่แล้ว โอ้นี่ไง เงาะขายยังไงจ๊ะ เงาะเขาขายกันยังไงอ่ะ27รถจะออกแล้วมังคุดละจ๊ะ
5 บาทจ้า
15เนาะ มังคุด15นะครับ โอ้ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะมังคุด27ฝนมันตก รถไม่ค่อยเข้ามาเลยวันนี้วันที่22คุณลุง นะ คุณลุงก็นั่งเหงาเลยวันนี้เงาะไม่มีเลยเจ๊สวัสดีครับ เงาะไม่มีเลย หมดแล้วนะลุงสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้โห เงียบเหงาที่วันนี้ ฝนมันตกนะรอให้ฝนซาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาก็คงเดินทางเข้ามาแต่ชาวสวนก็เข้ามาเรื่อยๆแหละเนาะ โอ้วันนี้ ขายดีไหมลุงช่วงนี้ เรื่อยๆเนาะ ไปก่อนลุงขอบคุณครับเดี๋ยวเดินดูก่อนผมมุงอะไรกันตากล้องมาดูหน่อยตามมาสิ ตามมาเลยจ้ะเนาะ เดี๋ยวจบงานนี้พาไปกินกาแฟชาเขียวก่อนครับลุงสวัสดีครับ มาตามมาเขาดูอะไรกันทำไมเขามุงกันมาตามมา อยากได้
มาอีกแล้วจ้ะ
สวัสดีครับ จ้ะ
ไม่มีร่มเหรอลูก
มีให้ตากล้องอันเดียว <laughs> ขอบคุณครับ เดินสดๆกันเลย น่าจะขายถูกตรงนี้คนมุงกันเลย เอาได้อะไรกันได้แล้วเหรอ
เอาหมดแล้ว
เหมาหมดแล้วเหรอ เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
อันนี้ส่ง 15 บาทจ้า
ได้แล้วเพื่อน
ส่ง15 บาท15เอาหมดเลย
นุ่นมีไหมนุ่นเขาเอาไหมเอาสองลังเดี๋ยวนะคะตามคิวก่อนเนาะว่า
มา เนี่ยมังคุดเขาขายกัน15 บาทดูเนื้อดิตากล้องเข้ามาไวหน่อยนิดนึง นี่ตากล้องจ๋ามา นี่15 บาทวันนี้เนาะ อ๋อนี่มา นี่ ตากล้องมาเธอต้องมาดูนี่ก่อน นี่เนื้อนี่ ภูมิใจนำเสนอครับให้ดูนี่ นี่ นะ ดูดิ สุดยอดมาก อ่ะเดี๋ยวชิมรสชาติให้กันแล้วกันเนาะ อันนี้สวนเลยไหมครับ อือหือ หวานอร่อยคลองนารายณ์ฝนตกหนักแล้ว
ละลายยิ่งอร่อย
อร่อย
ละลายแบบนี้ยิ่งอร่อย
จริงเหรอ ไม่หลอกนะ
ขึ้นไปลากข้างบน ขึ้นไปลากข้างบนไหม
หมดยังไงมีใครเอาหมดยังครับ โอ้เหลืออีกเหรอ เอาละเอา
ใครมาก่อนหนูนี่หนูรออยู่
เอากี่เข่งเอากี่เข่ง
เอาสาม
เอาสาม อ่ะโอ้ย เงาะอีกไหมเงาะขายเท่าไหร่ พี่เงาะขายเท่าไหร่26 26สนใจไหม26 26อ่ะพยายามถามให้นะราคานะครับคุณแม่นั่งเงาเลยอันนี้ขายเท่าไหร่จ้าแม่เนี่ย
อันนี้20ค่ะ
20
30ค่ะ
20ใช่ไหม
อันนี้เรียกกระซ้าค่ะ20
กระซ้า
อันนู้นปั้น30จ้ะ
เดี๋ยวลองหน่อยนะฮะ
อร่อยค่ะอมเปรี้ยวอมหวาน
อมเปรี้ยวอมหวานเนาะ นี่ ขอโทษนะแม่
อร่อยจ้ะ
เดี๋ยวดูให้นะเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวบอกรสชาตินะครับทุกคนนะครับ ทุกคนได้รู้ราคากัน หวานอร่อย
ตอนนี้ราคาถูก
ราคาถูกมาก20 บาท นะเราจะซื้ออะไรบ้างวันนี้ เดี๋ยวเราต้องเดินคนเยอะมากเลยวันนี้ฝนตกแรงนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับไปดูสุกเลยไหม ไปดูสุกกันไหม อ่ะขอบคุณนะครับแม่ครับเดี๋ยวเดินดูนะ อ่ะตรงนี้เขาแย่งกันแล้ว
อร่อยหนูกินจะอิ่มแล้วค่ะอิ่ม
เขาแย่งกันแล้วเนี่ยข้างในเนี่ย เดี๋ยวให้เขาซื้อกันก่อนแล้วกันเราค่อยมานะไป เดี๋ยวผมเดินดูแน่นอน ไปเดินกันก่อนเนาะเดินกันก่อนไป ตามมาตากล้อง ตามมาเลยอันนี้เขาขายสุกขายสุกอย่างเดียว ใช่เจ้าเดียววะเจ้าเก่าหรือเปล่า อันนี้สุกใช่ไหมฮะสวัสดีครับ สุกอย่างเดียว
มีแต่ทุกง้อมไหม
สุกงอม
ครับผม
อ๋องอมเลย
ครับ
งอมราคาเท่าไหร่
45ครับ
45
ครับผมอันนู้นเหมือนกัน
อันนู้นก็เหมือนกัน ขายสุกเลยนะ
ครับ
เป็นโซนท้ายรถนะครับสำหรับ มีสุกมีจ้ะมี
อันนี้ยังไม่สุกนะ
เข้าใจแต่ได้นะ
อ่ะ
แล้วอันนี้มีอันนี้แบบไหน
อุ้ย นี่ สุกจริงๆสุกจริงๆ
พี่อันนี้แบบไหน
อันนี้ก็ เอาว่าตัด
นั่นแหละเอาไปหมดนี่แหละ
เอาหมดเลยบาทเอาหมดเลย
นี่แหละ จ้ะอ๋อพี่บอกรายการนี่
เอา จะเอาหมดเลยเหรอโอ้ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้ะโอ้จำได้ดิ
จำได้เหรอ ครับโอ้ขอบคุณครับ
เอาอันนี้พี่อันนี้
เอาไปขาย
ได้ ขาประจำหนูมาทุกวันเลย
อ๋อเอาไปขายนะ
จ้ะพี่มาทุกวัน
โอเคขอให้ได้ทุเรียนอร่อย
อันนี้ลูกผสม
ขายอยู่ที่ไหนจ๊ะเนี่ย
พี่อารมณ์ไม่อารมณ์ก็ได้หมอสมุทรปราการ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ
สมุทรปราการค่ะบางบ่อ
โอ้ บางบ่อนะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปแวะหา
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสู้ๆเลย เนี่ยแหละพ่อค้าแม่ค้าฝนตกก็ไม่ท้อนะไปโอเคเดี๋ยวเราปิดตรงนี้แล้วกันนะครับปิดกลางฝนเลยไหมตากล้องมา สนใจหน่อยไหม ปิดนี่เลยแล้วกันนะครับอ่ะฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ แม้ฝนตกเราก็ไม่ย่อท้อนะครับในการที่จะเดินทางมาขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับหรือคำพูดใดที่ไม่สุภาพขอโทษขออภัยนะครับวันนี้ฝนมันตกกันนะเราก็ต้องไปแบบพื้นๆเลยมีอะไรสนใจอีกไหม แย่งกันเลยนะโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ